เอาละครับนี่ก็เข้าสู่ deadline เต็มตัวแล้วนะครับผมเหลืออีกแค่ประมาณ 2 วันเท่านั้นนะเกม Black Clover Mobile ก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันแล้วนะครับซึ่งก็มีหลายคนนะครับที่ไปหาข้อมูลกันมาเต็มที่กันหมดแล้วจนตอนนี้เนี่ยรอแค่เกมเปิดอย่างเดียวก็น่าจะพร้อมเล่นกันแล้วนะครับแต่ว่าบางคนที่ยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ยทางช่อง NICE EZ GAMING ก็เอามานำเสนอในคลิปนี้เหมือนกันนะครับว่าจะคุยกันในเรื่องของ 6 ตัวละครหลักๆด้วยกันนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยน่าจะต้องการเปิดหามากที่สุดนะเอาแบบว่ายอดนิยมไปเลยนะครับเพราะว่าผมเคยทำในช่วงคลิปก่อนๆหน้านู้นไปแล้วแต่ว่ามันก็นานมาแล้วนะครับจนตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเปลี่ยนตัวละครไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามีตัวไหนเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก่อนไปชมคลิปนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านซี่การ์ดร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือ Black Clover Mobile กับทางร้าน Easy Card เนี่ยอย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาเริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกเลยนะครับ แต่ว่าต้องขอเกริ่นก่อนนะว่าตัวละครซีซั่นเนี่ยผมจะยังไม่พูดถึงนะ เพราะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยลองไปย้อนหาดูได้เลยนะ ตัวละครตัวแรกที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของโลตัสนะครับ ทุกคนเนี่ยจำเป็นต้องมีตัวนี้อยู่แล้วนะ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันเลยคือในเรื่องของตัว debuff ตรงนี้นะครับที่เป็น skill นี้เนี่ยสามารถทำให้เราเนี่ยเคลียร์ content แล้วก็เคลียร์ด่านเนี่ยได้ไวมากขึ้น เนื่องจากว่าทางฝั่งของศัตรูเนี่ยถ้าโดน buff นี้ไปเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้นถึง 50% แล้วก็จะลดในเรื่องของค่าความเร็วลงด้วย นั่นหมายความว่าตัวของเราเนี่ยจะสามารถใช้การโจมตีแบบต่อเนื่องยาวๆเลยจนจบ1 turn ไปได้เลย โดยที่ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่สามารถโจมตีได้นะครับ ตัวเนี้ยแค่ skill นี้ skill เดียวเนี่ยก็ถือว่าตึงแล้วก็โหดมากๆแล้วนะครับ นี่คือข้อดีของมันสำหรับโลตัสนะ ส่วนในด้านของข้อเสียเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของความบางของตัวละครตรงนี้เลยครับ ตัวของมันเนี่ยบางมากๆเลย ถ้าเกิดว่าไปเจอพวกที่แบบ เร่ง turn ก่อน อย่างเช่นตัววิลเลียม หรือว่าจะเป็นพวกฟิลิวอะไรอย่างเงี้ยที่ตัวค่าความเร็วเนี่ยเยอะกว่าทางด้านของโลตัสนะครับ นั่นหมายความว่าทางฝั่งเขาเนี่ยจะโจมตีก่อนเราก่อนที่เราจะใช้ debuff ซะด้วยซ้ำมันก็อาจจะทำให้โลตัสเนี่ยตุยเย่ไปก่อนนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเจอพวกที่เป็นสายเร่ง turn เนี่ยอาจจะสู้ด้วยลำบากนิดนึง และตัวที่ 2 ที่ควรมีเนี่ยควบคู่กันไปเลยครับ เพราะว่ามันจะมีในส่วนของ skill ประสานด้วย ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับโลตัสควบคู่กันไปเนี่ย มันจะมีตรง stun เนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ จะเพิ่มในเรื่องของ stun ไป1 turn ก็มีโอกาสประมาณ 40% นะที่จะติดสถานะนี้นะครับ ตัวของมาร์ทตัวนี้เนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่ต้องเข้ามาอยู่ในทีมด้วยนะครับ ไปดูกันที่ skill ของมาร์ทเนี่ย ถ้าเอาให้เปรียบเทียบโดยรวมแล้วเนี่ย skill ของมาร์ทเนี่ยก็จะมีในส่วนของโยยุเนี่ยแหละครับที่คิดว่าน่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามันมีโอกาสถึง 60% เลย ที่จะติดสถานะตรงนี้ แล้วฝั่งศัตรูตัวไหนนะครับที่ติด skill นี้ไปเนี่ยก็จะโจมตีแค่กับมาร์ทอย่างเดียว มันก็อาจจะพลิกแพลงสถานการณ์ได้บางกรณีที่เราเนี่ยเหลือตัวไม่เยอะแล้ว แล้วก็ มีตัวแท้งอีกตัวหนึ่งที่สามารถคุมเกมได้เนี่ยก็จะช่วยเราเนี่ยชนะฝั่งศัตรูได้ง่ายขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่ง ulti ของมาร์ทเนี่ยก็ยังมีส่วนในการเพิ่ม debuff ของฝั่งศัตรูได้ด้วยนะจะทำให้ติดสถานะยั่วยุเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะครับส่วนในเรื่องของข้อเสียเนี่ยหลักๆของมาร์ทเลยก็คือมันเป็นแท้งนี่แหละครับ damage ไม่ค่อยมีเยอะหรอกส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การป้องกันเป็นหลักนะถ้าเกิดว่าโดนฝั่งตรงข้ามที่ damage แรงๆเนี่ยตีแล้วมาร์ทฝั่งเราเนี่ยสายแท้งการป้องกันเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากเลยครับอาจจะร่วงก่อนก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังให้ดีนะครับขอข้ามตัวต่อไปไปที่ตัวละครระดับ SR ก่อนที่เป็นชามี่นะชามี่เนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่คิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะต้องการเปิดหามากๆเลยครับแต่ถ้าจะเอาแบบให้มันได้จริงๆเนี่ยลองดูที่ตัวผมแล้วกันนะครับมันจะมีบางตัวนั่นแหละที่ SR เนี่ยมันไม่ค่อยออกทั้งๆที่ผมเปิดไปได้อยู่ประมาณ200กว่า roll แล้วนะดูดิครับก็ยังมีเหลืออยู่2ตัวเนี่ยยังไม่ออกสักทีเลยนั่นแหละก็เลยทำให้ตัวชามี่เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ควรที่จะมีติด ID ไว้นะครับเนื่องจากว่าตัวชามี่เป็นตัวระดับ SR แล้วมันก็เป็นตัวสาย healer สีฟ้าด้วยเราขาดตรงนี้อยู่พอดีถ้าเกิดว่าเข้าทีมสีฟ้าได้เนี่ยก็สบายครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอามิโมซ่ามานะเพราะว่ามันเป็นระดับ SR ระดับ rare เลยอ่ะมันอาจจะหาของปั้นของยากก็เลยเอาตัวชามี่เนี่ยเข้ามาชามี่เนี่ยความสามารถก็ heal ล้วนๆเลยครับแล้วก็จะมีในส่วนของ skill เนี้ยที่สามารถ remove buff ของศัตรูทิ้งได้ด้วยมันมีโอกาสอยู่ประมาณ 50% นะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันเพื่อจะช่วยทีมขึ้นมาได้บ้างนะครับข้อดีของมันเนี่ยก็คือ heal ดี heal แรงแล้วก็เป็นตัวระดับ top ๆที่ในช่วงต้นเกมเนี่ยควรมีไว้ส่วนข้อเสียเนี่ยแน่นอนครับบางสุดๆเลยแล้วก็เป็นสาย heal ด้วยโดนตีประมาณ3ดอกเนี่ยก็แทบไปหวันแล้วครับและตัวต่อไปนะครับผมตัวที่4นะก็คือตัวฟิลิวนั่นเองนะครับตัวนี้นี่ผมบอกแล้วก็นำเสนอไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะว่าตัวของเขาเนี่ยมีความสามารถในเรื่องของค่าความเร็วที่เยอะนะครับประมาณ116เลยตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ของอะไรที่มันเพิ่มค่าความเร็วด้วยซ้ำนะครับความเร็ว base พื้นฐานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้นั่นหมายความว่าตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือเราจะสามารถใช้ skill ได้เป็นคนแรกเสมอเวลาที่เข้าไปใน turn นะอย่างเช่น skill นี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของ buff ไปแล้วครับความเร็วเนี่ยเลเวล3ไปถึง 55% แถมยังมีในส่วนของการ remove debuff ทิ้งได้ด้วยในกรณีที่เราโดน debuff อยู่แล้วก็ยังเพิ่มในเรื่องของ crit rate อีก 22% นี่แค่ skill เดียวยังไม่พอนะครับยังมี skill นี้อีกที่ใช้อย่างต่อเนื่องก็คือจะเพิ่ม ATK ให้ถึงเลเวล2ประมาณที่ 55% แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ด้วยอีกนะครับโอ้โหบอกได้เลยว่าสุดมากๆ buff ตัวนี้นะถ้าใครที่เล่นแบบสาย PVP เนี่ยยังไงเราก็ได้ใช้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ไปเจอฝั่งตรงข้ามใช้ฟิลิวเหมือนกันนะส่วนข้อเสียของฟิลิวร่างนี้นะครับมันเป็น supporter บางแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นหลักนะแล้วก็ไม่มี damage ครับอย่าหวังพึ่งพา damage จากตัวนี้ถึงแม้กระทั่งตีธรรมดาก็มี damage ไม่เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องใส่เรื่องของเลือดหรือว่าใส่เรื่องของการป้องกันไว้ด้วยส่วนหนึ่งหรือถ้าคุณผู้ชมอยากใส่สุดไปเลยเนี่ยก็ไปใส่ค่าความเร็วให้กับฟิลิวเพิ่มไปอีกก็ได้นะครับและตัวที่5นะครับตัวต่อไปก็คือยามิซูเคฮิโร่แน่นอนครับตัวยามิตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่น่าจะมีหลายคนที่อยากเปิดเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวยามิเนี่ย มีเรื่องของการ์ดที่เขาแจกฟรีมาด้วยนะครับ1ใบด้วยกันนะไอ้การ์ดเสริมคุณสมบัติความโหดของยามิเนี่ยแน่นอนครับมันช่วยเสริม skill 2ก็คือ skill นี้นะครับมันจะช่วยในเรื่องของ stun แล้วก็เพิ่ม damage ที่ทำได้ด้วยอาจจะแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วกันว่าจะเปิดหาหรือเปล่านะครับส่วนเรื่อง skill ข้อดีของมันเนี่ยก็มีสถานะเลือดไหลนี่แหละที่ทำ damage อย่างต่อเนื่องนะครับ stack ได้เนี่ยอยู่ที่1ครั้งอันนี้มีโอกาสอยู่ที่ 80% ที่จะติดนะ2 turn ด้วยกันก็ถือว่าเยอะมากนะครับ 80% แถมยังมีในส่วนของ crit rate เพิ่มอีกแต่เราไม่ได้โฟกัสอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เราโฟกัสก็คือจะเป็น ATK กับ damage เวทอะไรพวกนี้มากกว่านะครับแล้วก็จะมี skill เนี่ยครับที่ติดสถานะเลือดอีกเหมือนกันนะครับ skill แรกกับ skill ที่3เนี่ย ulti เนี่ยติดสถานะเลือดไหลตลอดเลยส่วนข้อเสียเนี่ยแน่นอนตัวยามิเป็นสาย attacker ใช่ไหมยังไงเราก็ต้องรีดประสิทธิภาพรีด damage ของตัวยามิร่างเนี้ยให้ออกมาได้เยอะที่สุดซึ่งก็ต้องควบคู่กับการมี debuff ที่ดีด้วยถ้าเราไม่มีโลตัสหรือว่าเราไม่มีตัว debuff ตัวไหนที่มันโหดๆเนี่ยก็อาจจะทำ damage ได้ช้านะครับเผลอๆเนี่ยผ่าน 3-4 turn ไปแล้วอาจจะยืนไม่ไหวด้วยซ้ำนะครับสำหรับยามีร่างนี้นะเพราะตัวมันก็บางเหมือนกันมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือวิลเลียมเวนเจนนั่นเองนะครับตัวนี้นี่คุณสมบัติหลากหลายมากๆเลยถ้าจะเล่นควบคู่ไปกับตัวละครตัวอื่นได้ไหมได้ครับแต่ถ้าเล่นคู่กับเกียโต้เนี่ยสุดกว่านะครับผมอย่างเช่น skill 2 skill นี้มันจะเพิ่มในเรื่องของ ATK 84% ให้แล้วก็จะมีในส่วนของค่าความเร็วอีก 65% แล้วก็จะมีในส่วนของ Mobility ด้วยเพิ่มค่าความเร็วให้อีกนะครับโห skill นี้ skill เดียวเนี่ยก็คือสุดยอดแล้วยังไม่วายนะครับผมยังมี skill นี้อีก Counter Attack ใครที่เป็นพวกแบบชอบสายสวนนะแบบตีมาตีกลับไม่โกงอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะสามารถเล่นตัวละครนี้ได้เนื่องจากว่าเราเนี่ยจะได้ในส่วนของ buff ตรงนี้ถ้าเกิดว่าวิลเลียมเนี่ย ulti ใส่ศัตรูไปนะครับก็จะได้ Counter Attack ให้กับคนที่มี damage เยอะที่สุดในทีมอย่างเช่นถ้าเกิดมียามิอย่างเงี้ยยามิก็เข้าไปตีเลยนะถ้าเกิดว่าโดนโจมตีมานะครับเคาน์เตอร์สวนไปเลยได้1 turn ด้วยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัววิลเลียมและส่วนข้อเสีย supporter ทุกคนนะครับแทบจะทุกตัวเลยมันบางอยู่แล้วถ้าโดนตีถ้าเกิดว่าจะยื้อ turn นานๆเนี่ยยังไงก็ไม่ไหวครับตายแน่นอนถึงแม้ว่าจะใส่ def ใส่ค่าความเร็วหรือใส่อะไรที่มันเพิ่มในเรื่องของเลือดอะไรพวกนี้มันก็อาจจะช่วยพยุงได้แค่สัก turn 2 turn นะครับถ้าเราไม่รีบจบ turn ให้ไวนะเขาก็อาจจะตีเราร่วงก็ได้ก็จบไปแล้วนะครับตัวละครทั้งหมดที่พูดถึงนะน่าจะเป็นตัวที่แนะนำได้ให้กับผู้เล่นมือใหม่แล้วก็สายฟรีสายเติมหรือว่าสายงบน้อยทุกๆท่านเลยนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยผมไม่ได้แนะนำเนื่องจากว่าบางตัวละครเนี่ยก็ยังไม่ถึง patch ที่มันควรจะเล่นนะครับมันก็อาจจะมีบางตัวที่เราเล่นได้แต่ก็แน่นอนครับเราต้องเติมเยอะหน่อยอาจจะสัก2ดาว3ดาวอะไรก็ว่ากันไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอเกมเปิดน่าจะเล่นได้หลากหลายมากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ